ท่านผู้ชมครับ ต้นไม้สน่ห์จันทน์นะครับ เฮาเลี้ยงไปสักพักหนึ่ง เขาขึ้นโคนนะครับ ลำต้นเขาสิใหญ่ยาวขึ้นมานะครับ ทีนี้เอิ้นว่า บ้านผมคือเอิ้นว่าขึ้นโคน แต่สักพักหนึ่งนี่ คันเฮาบ่ขยายพันธุ์นะครับ บ่ฟ้าวตัดยอดนะ บ่ฟ้าวตัดยกยอด มันสิเป็นปัญหานะครับพี่น้อง ผมก็ปล่อยไว้ ผมบ่ค่อยมีเวลามาเฮ็ด ปล่อยไว้ บัดนี้มันเฮ็ดให้เสียหาย ลำต้นเขาสิเฉาตายเลยนะครับพี่น้อง นี่ไปเบิ่งนะครับพี่น้อง ของพี่น้อง ของเพื่อนๆ สิเป็นลักษณะนี้บ่ครับ เวลาเขาขึ้นโคนนะครับ ขึ้นโคนคือว่า คือกระถางน้อย ผมบ่ได้เปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่นะครับ ผมก็เอาไว้กระถางประมาณเบอร์ 10 นะครับพี่น้อง ทีนี้เขาก็ขึ้นโคนครับ หรือเขาเป็นสาเหตุใดผมก็บ่ฮู้นะครับ มันก็มีการใบเฉาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ออกลักษณะไปอยากตายนะ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะว่ามันเป็นอาการแบบนี้นี่ ต้องฟ้าวแก้ไขหรือจั่งใดครับ ผมเป็นมาหลายลำต้นนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เขาขาดอิหยังนะ ผมก็บ่ทันฮู้นะครับ ผมก็ศึกษาไปนำ หาความรู้ไปนำนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับพี่น้อง มาเบิ่ง ตัวนี้ผมให้เบิ่งตัวแรก เป็นสน่ห์จันทน์โกเมนนะครับ เป็นโกเมนครับ โดนๆ ไปก็เป็นแบบนี้เลยครับ ถึงเขาสิออกลูกออกหยังมาอยู่ แต่ต้นแม่เขานะครับ เป็นแบบนี้ นี่ก็อีกต้นหนึ่งอีกนะครับ นะครับ ผมบ่ทันได้ขยายพันธุ์นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่หมด ทางนี้ก็สิเป็นลำต้นใหญ่ ลำต้นใหญ่กันนะครับนี่ ผมบ่ทันได้ตัด เอิ้นว่าตัดยกยอดเนาะ บ่ทันได้เฮ็ดนะครับ เดี๋ยวนี้ต้นไม้ที่ต้นนี้กำลังเป็นต้นจันนานะครับ เสียดายนะครับ เสียดาย เขาก็มีออกลูกออกหยังมาแล้วครับ ต้นแม่เขาเนี่ย เบิ่ง ผมลิใบออกนะครับ ใบเขาสิเฉาเหลืองแบบนี้นะครับ ผมลิออกแล้วนะครับ นี่ครับ สิรอดบ่น้อครับพี่น้องเนาะ รอดบ่น้อ เสียดายนะครับนี่ สิเอาไปเฮ็ดจั่งใดเนาะ ผมว่าสิตัดประมาณนี้นะครับ ตัดประมาณนี้นะครับ ต้องฟ้าวหาเวลามาเฮ็ดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวคันผมมีเวลาได้มาเฮ็ด ผมสิมาพาเพื่อนๆ ท่านผู้ชมมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็คือว่าตัดยกยอดก็คือตัดส่ำนี้นะครับ ส่วนท่อนต่อไปเฮาก็สิเป็นหั่นนะครับ หั่นเฮาก็สิมาเพาะไว้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเวลาผมได้มา มีเวลา ผมสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ในการหั่นนะครับ ในการขยายพันธุ์สน่ห์จันทน์นะครับ เมื่อกี้เป็นสน่ห์จันทน์ นาคนะครับ สน่ห์จันทน์นาคครับใบเขาสิเป็นสีนาคแบบนี้นะครับ ก็เสียดายพอสมควรนะครับเราอุตส่าห์สะสมไว้นะครับ เราต้องเฝ้าเร่งเบิ่งดูแลนะครับพี่น้องเพราะหลังจากที่ผม เฮ็ดไว้นานพอสมควรนะครับเป็นปีกว่าผมไม่ได้เปลี่ยนกระถางอะไรเลยครับผมจะปล่อยเขาไว้แบบนี้แล้วก็กระถางผมก็สิบ่ยอมย้ายนะครับบ่ย้ายเพื่อสาเหตุหยังผมบ่อยากให้รากเขาขาดเพราะเขาจับลงดินแล้วนะครับผมก็ รดน้ำให้อย่างเดียวนะครับแต่มีปัญหาแบบนี้ เราต้องเฝ้าแก้ไขเดี๋ยวผมจะลองแก้ไขเบิ่งนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมี ได้ผลแบบใดผมสิเอาภาพพี่น้องมาเบิ่งอีกทีนึงนี่ครับ เห็นบ่นี่เขาตายแบบนี้นะครับ ตายแบบนี้ก็เสียดายพอสมควรเนาะนะครับ นี่สน่ห์จันทน์นะครับ อ่ะก็แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะไปพบพ้อกันเวลาผมมี การคืบหน้าให้มาอัปเดตในการขยายพันธุ์ สน่ห์จันทน์ผมสิพาเพื่อนๆท่านผู้ชมมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็แค่นี้ครับสวัสดีครับขอบคุณในไลฟ์ครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ พี่น้องนะครับ สวัสดีครับ